มาพ่อเล่นด้วยได้ไหม เดี๋ยวดูดิอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเล่นอะไรลูกดูดิดิอ่ะ อึ๊บเดี๋ยวดูดิมันข้างในมันมีอะไรเนี่ยอ่ะ กล่องใบเดียวมันเล่นได้หมดวันเลยทีนี้เดี๋ยวดู เจ๊เอ๋ เจ๊เอ๋เดี๋ยวดู หนูน้องไม่ดู เล่นลูกเล่นอะไรนะ อ่ะ อ่ะ อ่ะปิดปิดประตู ติดปิดอะไร อ่ะ อืม อ่ะ อืม ดูมันเล่น เดี๋ยวดูดิ อ่ะพ่อปิดประตูอ่ะพ่อปิดประตูให้อ่ะพ่อปิดประตูให้นี่อ่ะ พ่อปิดประตูให้เออมาบ้านหลังน้อยลูก บ้านหลังน้อยอ่ะปิดแล้วอ่ะ ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหมเปิดประตูให้พ่อดิ ก๊อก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  ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดมาอ่ะโอเคไหนไหนพ่อจะเข้าบ้านได้ไงลูก ถ้าพ่อเข้าไปกล่องแตกเลยเลย <laughs> นี่ดู นี่ดูพ่อเข้าไปกล่องแตกเลยเนี่ยจะให้พ่อนั่งตรงไหนเนี่ยจะให้พ่อนั่งตรงไหน ให้พ่อนั่งตรงไหนทึก ฮะให้พ่อนั่งตรงไหนฮะ
พ่อนะ
ไหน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 
พ่อนะ
พ่อนั่งเนี่ยพ่อนั่งตรงไหนเนี่ยอะ ครับ ดูบ้านน้องยิ้มนะฮะหลังน้อยๆดู ตัวแค่นี้อยากมีบ้านดูดิ ดู เออ อ่ะ